สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับเนาะ ก็สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ พี่น้องเอ๋ยนะ อ่ะ เราก็ตื่นตั้งแต่ตี 4 นะครับ พี่น้องนะ ทั้งไปหยอดกรดนะฮะ แล้วก็ไปกรีดยางนะครับ พี่น้องเอ๋ยนะ ซึ่งเมื่อคืนนะครับ พวกเราเนาะก็ได้ไปทำการกรีดยางนะครับ อยู่ที่บ้านกกอกนะครับ ก็มืดฟ้ามืดฝนนะครับ พี่น้อง นี่มืดฟ้ามืดฝนเราก็เลยทำการกรีดแค่แปลงเดียวครับ พี่น้องเอ๋ยนะ กรีดแปลงเดียวนะครับ แล้วก็ช่วงประมาณ 4 ทุ่มนะ เราก็ทำการหยอดน้ำกรดนะครับเนาะ แล้วก็กลับมานอนนะฮะ กลับมานอนตื่นตี 4 นะครับ ไปกรีดอีกแปลงนะครับ พี่น้องเอ๋ย อ่ะ วันนี้เนาะก็เตรียมตัวนะฮะ ไปเก็บยางนะครับ ได้เวลาเก็บยางแล้วเนาะในวันนี้นะ เรากรีดเมื่อคืนนี้ก็จกกรีดนะฮะ FC นะ จกกรีดเนาะ อ่ะ กลับมาถึงบ้านนะ ไม่รอช้านะครับ พี่น้อง FC เอ๋ย ดูท้องฟ้า มืดครึ้มนะครับ FC แต่ฝนไม่ตกดูครับนะ น้ำแห้งหมดแล้วนะครับ พี่น้อง น้ำแห้งหมดแล้วนะครับ <coughs> ไม่รอช้าดีหน่อยเนาะ เรามีสระนะครับ สูบขึ้นมาใส่นะครับ พี่น้อง FC ข้าวก็เหมือนมันจะไม่สวยยังไงไม่รู้ <laughs> นะ ก็เขียวอยู่นะ FC แปลงที่มันขี้เหร่กว่าเพื่อนเนาะ ปีที่ผ่านมานะ ปีนี้ก็ถือว่าสวยนะครับนะ ถือว่าสวยอยู่นะฮะ ตรงไหนที่ไม่สวยเราก็ปรับปรุงแก้ไขนะครับ <coughs> นี่ แปลงนี้นะครับ ที่มันขี้เหร่นะ ปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้ข้าวเลยนะ ปีนี้ไม่รู้มันเป็นยังไงนะครับ FC แปลงนี้เนาะ มันเอาใจยากนะครับ <laughs> สงสัยจะมีน้ำแล้วเนาะ ผมจะเอาปุ๋ยลงมาหว่านใส่อีก ดูแล้วมันดูเหลืองๆยังไงไม่รู้นะครับ นี่ วางระบบท่อนะครับ FC นี่ครับ น้ำไหลลงไปแล้วนู่น ถ้ามันเต็มแปลงนี้เนาะ เราก็ปิดไว้เนาะ ไม่ได้ซื้อข้องอมาเหมือนด้านโน้นนะครับ ผมเป็นข้องอนะครับ เวลาน้ำเต็มแปลงนี้นะ น้ำล้นแปลงนี้เนาะ ก็ปล่อยทิ้งตรงนู้นนะครับ นี่ครับ แปลงที่ผมถ่ายคลิปให้พี่น้องทางบ้านเนาะ ว่ามันมีต้นหญ้างวงช้างเยอะที่สุดนะครับ ก็คือแปลงนู้นนะครับ นะ ผลปรากฏว่าข้าวสวยนะครับพี่น้อง ข้าวงาม นี่ แปลงนี้ดีหน่อยเนาะ มันมีน้ำนะฮะ มีน้ำที่ถังนะ เวลาล้นถังก็ปล่อยลงมาใส่แปลงนี้แล้วก็แปลงนู้นนะครับ นี่ ทำไปพี่น้อง ทุกอย่างก็ต้องมีการลงทุนนะครับ ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง แปลงไฮไลท์ที่ผมเรียนพี่น้อง FC เนาะ ทำคลิปไปบอกว่าแปลงนี้ที่มีหญ้างวงช้างเยอะนะฮะ แปลงไหนที่มีหญ้างวงช้างเยอะนะ แปลงนั้นนะดินอุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้อง นี่ สวยนะครับ แปลงนี้นะ น้ำไม่ขาดตั้งแต่ดำมานะครับ งามนะครับพี่น้อง FC แจ๋วเลย นี่ มะละกอแม่ยายก็เก็บขายนะครับ <laughs> เขาต้องการเนาะ มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นี่ เขาต้องการไปตำส้มตำนะ ก็นำไปขายนะครับพี่น้อง โอ้ เพิ่นได้เงินหลายบาทแล้วนี่เนาะ นี่ครับ ต้นลิ้นจี่นะครับ ปลูกน่าจะได้ 2 ปี นะครับ ต้นนี้เนาะ 2 ปีหรือ 2 ปีนี่แหละเนาะ ทุกท่านเนาะ นี่ต้นลิ้นจี่นะครับ นี่มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ กล้วย ไม่รู้กล้วยพันธุ์สายพันธุ์อะไรเนาะ ที่พี่พงษ์ FC จากร้อยเอ็ดเนาะ นำมาให้ปลูกนะครับ นี่ครับ เอาไปชมน้องหมูกัน เอ็ดเป็ดเลยนะครับ นอนสบาย นี่ คอกนี้สามตัวนะครับ หิวแล้วบ่ หิวแล้วบ่นี่ หือ คอกนี้สองตัว นี่แม่พันธุ์ แม่พันธุ์นะครับ คอกนี้ตัวเมียสอง ตัวผู้หนึ่งนะครับ นี่หมูแม่ยายนะครับ โอ้ โตแล้ว โตแล้วเนาะ เลี้ยงตามมีตามเกิดนะ ส่วนมากเนาะ แม่ยายไม่ค่อยได้ให้รำนะฮะ เพิ่นจะลงไปนำเอาต้นบอนนะ ต้นบอน บอนหวานเนาะ มาต้มนะ มาต้มให้มันกิน <laughs> ร้อง นี่ครับพี่น้อง ด้านนี้เป็นไก่นะครับ สองพี่น้อง ไก่แม่ยายนำมาเลี้ยงนะครับ ไก่นะครับ ปล่อยไม่ได้ครับ FC นะ เลี้ยงตรงนี้เนาะ เลี้ยงอยู่ในคอกนะครับ ปล่อยออกมานี่ หมากัดนะครับ นี่ด้านนี้ มีแต่มะละกอ โอ้ แม่ยายซื้อต้นทุเรียนมาปลูกอีกนะครับ นี่พี่น้อง ต้นทุเรียนตัวนี้เนาะ แต่งกิ่งเมื่อวานนะครับ นี่ ไม่รู้ว่ามันจะโตให้เราหรือเปล่าเนาะ หรือว่ามันจะตายนะครับ นี่ครับคือต้นทุเรียน นี่ มะละกอนะครับ แม่ยายปลูก ผมไถให้เนาะ ปลูกเต็มพื้นที่เลยนะครับ นี่ นี่วางระบบน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอา โอเคครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกัน เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ